วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาที่ Adidas นะครับผม เราจะมาชม Ultraboost ยี่สิบเอ็ด กันครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ ช็อปซูเปอร์สปอร์ตนะครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยครับผมจะพามาดูที่ section หนึ่งของ Adidas นะครับผมนี่เราจะมาดูเจ้า Adidas Ultraboost ยี่สิบเอ็ด กันครับนี่ตัวนี้นะครับ โดยรอบของบูธครับเนี่ยเขามีชุดด้วยเฮ้ยสวยอะสวยว่ะชอบ ชอบจัง เนี่ยเป็นเสื้อ เราจะมาดู Ultraboost ยี่สิบเอ็ด คู่นี้นะแต่ว่าทำไมเรา ดูเสื้ออันนี้วะเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ย เนี่ยครับเป็นเสื้อเข้ากับเจ้ารองเท้ามากๆเลยอ่ะเออ เนี่ยดูชุดเขานะครับ นี่ เนี่ยครับชุดอย่างนี้นะโอ้โหแบบแล้วก็รองเท้าสวยมากเลย ดีไซน์ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับผมเนี่ยอันเนี้ย กางเกงเฮ้ยกางเกงแม่งโอเคมากเลยอ่ะเออ แต่กางเกงอ่ะผมชอบที่แบบว่ามีอะไรเก็บๆอยู่ เฮ้ยนี่เรานอกประเด็นกันแล้วนะเราจะต้องดู <laughs> Ultraboost ยี่สิบเอ็ด กันใช่ไหมอ่ะโอเค เราจะมาดูความรู้สึกกันก่อนเอาก่อนก่อนที่จะมาดูความรู้สึกอ่ะคือมัน ดูราคาก่อนเลย รองเท้าคู่นี้เป็น New Arrival นะครับราคาปกติ หกพันห้าร้อย บาทครับนะครับ นะ หกพันห้าร้อย บาท นะครับเอาของจริงเลย มาฟังความรู้สึกแรกที่ผมจับรองเท้าคู่นี้กันดีกว่า หนักว่ะ หนักจังเออ หนักจังนะครับผมนะแล้วก็ หนัก <laughs> หนักเลยจริงๆนะครับ ก็ นี่ครับพื้นรองเท้าตรงนี้ครับ เอ่อ outsole outsole ตรงนี้ตรงนี้เป็นยางนะ outsole ตรงนี้เป็นยาง เป็นยางที่ค่อนข้างจะครอบ ครอบคลุม ครอบคลุมโฟมอยู่พอสมควรเลยทีเดียวผมว่ามันหนักตรงนี้ด้วยแหละแล้วก็หนักหนักโฟมนะครับ หนักโฟม ยางตรงนี้เป็นยาง Continental ครับผมไม่แน่ใจว่าตรงตรงนี้ใช่ด้วยหรือเปล่าแต่ว่าแต่ว่าไม่น่านะผมว่าตรงนี้น่าเป็น Continental อย่างเดียว ไว้รองรับการวิ่งที่เกิดจากหน้าเท้าวิ่งหน้าเอาที่เอาที่เอาหน้าเท้าลงนะครับ ผมว่าเรื่องความทนทานของ Adidas Ultraboost ยี่สิบเอ็ด ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับความทนทานของพื้นรองเท้าผมว่า ผมว่า ผมว่าวิ่งยังไงแม่งก็ไม่สึกหรอก คงต้องใช้เวลานานมากเลยที่กว่าจะสึกอะเพราะว่าแล้วก็ค่อนข้างแข็งอยู่พอสมควรแข็งนะ เอาโซแข็งนะแค่แค่จับก็รู้เลยว่าแข็งนะครับผมโดยเจ้าบูทตัวเนี้ยแต่บูทนุ่ม เนี่ยถ้า ถ้าเอานิ้วกดไปตรงเนี้ยครับตรงตรงโฟมตรงเนี้ย บูทนุ่มนะครับบูทนุ่มมากนะครับผมนะ ก็อย่างนี้แหละมาทางเอาโซใช่ไหมบูท เอ่อเอาถ้าบูทมาดูโฟมบูทกันบ้างโฟมบูท โฟมบูทแม่ง แน่นและนุ่ม นะครับผมโฟมบูทแน่นและนุ่มมากๆเลยชอบ ชอบนะครับ รู้สึกมันหนึบๆนะครับผม midsole ตรงเนี้ย mid midsole ของ Ultraboost ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะถอดถอดมาดู insole ซะหน่อยแล้วกัน Insole บางมากเลยเออ insole บางมากนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายผมผมว่า มันน่าจะ มันน่าจะเน้น มันน่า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 จะเน้นที่ตัวโฟมของบูทนะครับ เออ เนี่ย โอเคนะผมว่าโอเคเลยนะแบบแต่ด้วยความหนักและแน่นของโฟมบูทอะ น้ำหนักของ Ultraboost คู่เนี้ยผมว่ามาแม่งมาจากโฟมเว้ย เออนะครับ นะทำให้มันวิ่งแล้วมันแน่นขึ้นนี่ผ้ามาดู upper บ้างผ้าเป็นแบบ Primeknit ครับ Primeknit นะ นี่เอาแบบจังๆไปเลยนะครับ ผ้าระบายอากาศได้ดีไหม ผ้ามันนุ่มผ้ามันนุ่มแต่มันอึดอัดไปหน่อย มันดูอึดอัดนะ เออ ผ้ามันนุ่มนะ แต่มันดูอึดอัดตรงจงงอยตรงเท้าดูทำไมทำไมดูเกะกะจังไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันหลายๆแบรนด์ชอบทำแบบเจ้านอยสูงสูงสูงนะครับนะ นะน่าจะ ประมาณนี้มั้งตรงนี้ก็หนักนะเนี่ยโอ้โหเนี่ย ตรงนี้หนักมากไอ ไอเจ้าเนี่ยตรงนี้เป็นเป็นพลาสติกนะครับพลาสติก เป็นรองเท้าน้ำหนักเยอะอ่ะเออทำไมผมบ่นเรื่องเรื่องนี้เยอะนะเพราะผมชอบรองเท้าเบาๆ ที่มีความ support ได้ดีนะครับ เออ เนาะก็ น่าจะเป็นอย่างนี้แหละนะ ในในราคา หกพันห้าร้อย บาท เออ ถามว่าเลือกดีไหมอ่ะ ต้องตัดสินใจดูก่อนนะ อืม มันมีคู่อื่นให้เลือกด้วยอ่ะเออเดี๋ยวก็ลองดูแล้วกัน เนี่ยครับ หรือว่าเราจะไปลองไปดูในช็อป Adidas ดูก่อน ดีดีดีมันดีไหม ผ้ามันมันมันค่อนข้างที่แบบ มันนุ่มนะแต่ว่ามัน มันดูไม่ค่อยระบายอากาศเลยเป็นเป็นเป็นผ้า upper สองสองชั้นนะครับเออ นะเนี่ย แต่โฟมอ่ะโฟมชอบชอบชอบโฟมแบบแน่นๆเล็งมาเล็งเล็งมาแล้วแหละจะเอานะครับไอตัวไอตัวเนี้ย หกพันห้าร้อยบาทเหรอ คิดดูก่อนแล้วกันนะนั่นนะ <laughs> เออโอเคน่าจะมีประมาณอย่างนี้นะครับ สำหรับเจ้า Ultraboost ยี่สิบเอ็ด คู่นี้นะครับผมนะ ก็ไปดู คู่อื่นกันดีกว่านะแต่ชอบชุดอ่ะ ชอบชุดตรงนี้ชอบกางเกงนะ กางเกงต้องโดนแน่ๆเลยอ่ะแบบ เกงมันเบามากเลยอ่ะ เออ กางเกงเป็นสองชั้นนะแบบ กางเกงราคาเท่าไหร่วะ <laughs> คือชอบสีสีเป็นเป็นคนชอบสีเขียวสะท้อนแสงอยู่แล้วอะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับตัวนี้ เออ น่าสนใจโอเค เดี๋ยวลองไปดูข้างข้างในต่อก่อนก่อนดีกว่านะครับ นะ โอเค อยากได้ว่ะ คือต้องไปขอตังค์เมียก่อนนะ ดูดิ ดูตังในดูตังในกระเป๋าก่อนนะ ว่าว่าว่ามันเท่าไหร่ <laughs> ว่า ว่ามีตังค์ไหมนะ <laughs> โอเคไป สีของ Ultraboost ยี่สิบเอ็ด มีประมาณนี้ อืม อันนี้มีสีขาวเขียวใช่ไหม แล้วก็มีขาว แล้วก็มี ออกเทาๆ แดงๆ แล้วก็ดำไปเลยนะครับผมส่วนนี่น่าจะเป็นของผู้หญิง มีสีชมพูด้วยนะครับ สีเทา สีดำ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าถ้าคุณมาซื้อที่ช็อปซูเปอร์สปอร์ตเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นี่ครับ ถ้าโชว์บัตร The One Card นะครับผมลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลดไปอีก หกร้อยห้าสิบ บาท เฮ้ย โอเคว่ะ นะ เหลือ ห้าพัน ปลายๆเองนะนะครับ กับเจ้า Adidas Ultraboost ยี่สิบเอ็ด คู่นี้ นะ นี่ประมาณนี้นะครับผมนะ เออ อยากดูรองเท้าอะไรอีกไหม อยากดูรองเท้าอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะจะ มา รีวิวให้ฟังแล้วกัน คือรีวิวอ่ะมันจะเป็นรีวิวความรู้สึกแรกของผมเองนะ ว่าว่าพอจับปุ๊บแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง ด้วยความรู้สึกที่แบบ ก็โอเคมีประสบการณ์วิ่งอยู่พอสมควรแหละนะครับผมก็ ลองจะลองถ่ายทอดออกมาแล้วกันว่า มันน่าจะเป็นยังไงยังไง จะวิ่งยังไง มันจะหนักหน่วงหนักแน่นแค่ไหนอย่างอย่างที่เจ้า อย่างที่ผมไปจับเจ้า Adidas Ultraboost ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมัน มันหนัก มันหนักเพราะโฟม มันแน่น ผมว่าวิ่งแล้วมันน่าน่าจะแบบว่า มันมันมันแบบไม่เด้งไม่ดีดหรอก แต่ผมคิดว่ามันน่าจะแบบไหลๆไปยาวๆสำหรับสไตล์ Ultraboost นะครับผมแบบ หนึบหนึบ หนึบหนึบแน่นแน่นๆ ผมคิดว่าเป็นอย่างนี้แหละนะครับผมก็ ลองดูแล้วกัน น่าสนใจจริงๆ ถ้าใครอยากให้ รีวิวรองเท้าคู่ไหนนะครับผมก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ I am a Runner ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ